เก๋งอีโคคาร์ตัว Top ออปชั่นเพียบ พร้อมชุดแต่งจัดเต็ม สภาพสวย ผ่อนถูกๆนะครับ ผ่อนอยู่เพียง หกพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดี ฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ตัว Top กันเลยนะครับ แบบว่าสภาพสวยใหม่กริบแน่นอนนะครับ คันนี้ดูจากสีก็รู้แล้วนะครับ สีขาวสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตัว Top เลยนะครับ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลย อ่า หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนถูกๆเลยนะครับ คันนี้ แล้วก็ได้เป็นตัว Top ไปด้วยนะครับ อ่ะ มีอะไรกันบ้าง เรามาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Yaris คันนี้นะครับ นี่ อ่า อย่างที่เห็นเลยนะครับ โฉมหน้าก็จะเป็นโฉมที่เป็น อ่า ปี สิบสี่ มาแล้วนะครับ อ่า เถิบขึ้นมาจากปี สิบสาม นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าอย่างที่บอกเลยว่าคันนี้มีชุดแต่งนะครับ นี่ก็คือชุดแต่งด้านหน้าเป็นสเกิร์ตนะครับ มีอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดูด้านหน้าก่อนนะครับ สำหรับสเกิร์ตแต่งแบบนี้นะครับ สวยๆมาเลยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์หรือก็คือไฟที่เป็นแบบลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะครับ ก็คือช่วย ในการกระจายแสงอะไรต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ถัดมานะครับที่ไฟตัดหมอกนะครับ คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว Top นะฮะ มีไฟตัดหมอกอะไรต่างๆ มาครบเลยนะครับ ก็คือฝนตกหมอกจัดไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาคาดๆมาแบบนี้ตามโฉมปี สิบสี่ เลยนะครับ แบบนี้เดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ แบบนี้สภาพโอเคเลยนะครับ แล้วก็รถของเรานะครับ ขอย้ำนิดนึงว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ซื้อถ้าซื้อไปแล้วตรวจเจอนะครับ ยินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพาดูพวกห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าคันนี้มันไม่มีชนหนักอะไรต่างๆ จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ดูกันแบบว่าละเอียดละเอียดเลยนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับคันนี้ อ่า แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าคันนี้รถปี สิบสี่ นะครับ นี่ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับ ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็นตัว วี วี ที ไอ นะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว และคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่แบบว่าเอ่อขับรถแบบกระโชกโฮกห้าขับเร็วเหยียบปื๊ดนิดนึงอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเอ่อรถคันนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ อาจจะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าได้เรื่องความประหยัดน้ำมันแล้วก็ความนิ่มนวลแน่ๆครับ ขับกันแบบนุ่มๆ ใครสไตล์ค่อยๆเหยียบค่อยๆไปนะครับ คันนี้บอกเลยว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ โอเค มาพามาดูคานกันหน่อยนะครับ นี่ ผมจะไล่ดูทีละคันเลยนะครับ นี่สำหรับตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะตรงนี้เบ้าโช้คนะครับนี่ตรงนี้มันจะมีเขียน หนึ่ง อาร์ แล้วก็รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ดูได้เลยว่ามันเป็นของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ สติกเกอร์มอกอะไรต่างๆ อยู่ครบนะครับ นี่ หนึ่ง อาร์ นี่นะครับ ถ้าเป็นยาริสเนี่ยแล้วเป็นของเดิมเนี่ยจะมี หนึ่ง อาร์ แบบนี้นะครับ ดูได้เลยนี่คานอะไรต่างๆ รอยคมกลมหมดนะครับ ไม่มีเบี้ยวไม่มีบิ่นนะครับ ก็คือดูได้เลยว่าไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอน อ่ะดูข้างนี้กันด้วยนะครับ นี่ ข้างนี้ก็จะเป็น หนึ่ง แอล นะครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็ หนึ่ง แอล นะครับ ดูได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับ รอยเม็ดอาร์คเนี่ยครับ ดูด้านในเนี่ยฮะ อ่า รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ก็คืออยู่ครบเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาดูกันที่แชสซีนิดนึงนะครับสำหรับยาริสเนี่ยมองตรงลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นแชสซีเลยก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยรอยกลมตรงกันหมดเลยนะครับ ก็คือไม่มีชนหนักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเม็ดอาร์คอยู่ด้านข้างนะครับ อาจจะไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ ก็คือให้ดูว่ามันเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ตามสไตล์ของยาริสนะครับ แล้วก็รถของเรานะครับ ทุกคันเลยใครที่แบบว่าดูรถไม่เป็นอะไรต่างๆนะครับ กลัวแบบซื้อไปแล้วมันจะมีย้อมแมวอะไรต่างๆ หรือเปล่านะครับ ทางร้านของเรานะครับ ก็คือจะมีรับประกันด้วยนะครับ เรื่องเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น โลเลยนะครับ ก็คือออกไปเนี่ยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนแล้วครับ แล้วก็พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวอะไรต่างๆ เราก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่มันจะออกไปนะครับ ก็คือปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบเอ้ยเราดูไม่ค่อยเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทำยังไงก็ ทำไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็รถของเราทุกคันเลยนะครับ อ่า มา เราไปไล่ดูที่ด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพแบบสวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันที่ด้านข้างเลยนะครับ คันนี้นี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพสีขาวสวยๆ ไม่มีรอยชนหนักอะไรนะครับ แล้วก็มากันที่ล้อหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นยางปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ดอกยังมีอยู่นะครับ แล้วก็มียังลึกๆล่องๆอยู่นะครับ แล้วก็คันนี้ ล้อเนี่ยจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับสำหรับตัว Yaris G คันนี้นะครับ ตัว Top นั่นเองอ่ามาต่อกันที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็นกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยข้างล่างเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ นี่ไฟเลี้ยวมาอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนั่นเองนะครับ ดีไซน์ถือว่าสวยเลย แล้วก็นี่นะครับ ด้ามจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนั่นเองนะครับ จะเป็นโครเมียมแบบนี้เพราะว่ามันเป็นตัว G นั่นเองนะครับ อ่า นี่แบบนี้สวยๆเลยอ่ะมาถึงพูดเห็นฝาน้ำมันแล้วขอพูดถึงน้ำมันหน่อยนะครับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ สามารถเติมน้ำมันได้ เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ นะครับ สามารถเติมได้เลยใครที่แบบว่ามองหาอยู่ก็เป็นคันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นรถ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อย่างที่ผมบอกไปด้านหน้าก็คือประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูโฉมด้านหลังอะไรต่างๆกันก่อนนะครับ คันนี้ก็จะเป็นโฉมแบบนี้เลยพร้อมกับที่ผมแจ้งไปนะครับ ว่าด้านหน้าด้านหลังมีชุดแต่งก็คือมีสเกิร์ตนะครับนี่ สวยมาเลยนะครับ สีดำตัดกับสีขาว แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นนี่เป็นรุ่นนะครับ Yaris แล้วก็มีแถบโครเมียมคาดแบบนี้ แล้วก็จะเป็นโลโก้ แล้วก็เป็นรุ่นย่อยนะครับ ตัว G นั่นเองนะครับสำหรับ Yaris คันนี้นะครับ ตัว Top สุดๆนะครับอ่าลองเปิดด้านหลังให้ดูกันนะครับนี่สำหรับด้านหลังนะครับนี่ก็คืออย่างที่รู้เลยว่า Yaris เป็นรถแบบ ห้า ประตูนั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าสามารถเปิดประตูด้านหลังได้ เพราะมันเป็นรถเอ่อแฮชแบ็กหรือ ห้า ประตูนั่นเองนะครับ ก็สามารถเปิดประตูด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ กว้างๆใช้สำหรับเก็บของอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าตรงนี้ยังไม่พอนะครับ เราสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับสำหรับ Yaris มีจะมีปุ่มอยู่ข้างๆนี้นะครับ กดแล้วก็พับลงไปได้เลยนะครับ ชึบ ติดด้านหน้านิดนึงโอเคนี่นะครับสำหรับ การพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลยใครที่แบบว่าต้องการรถที่ไม่ได้อยากได้กระบะไปขนของเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์อะไรต่างๆ เราเอาของไปวางข้างบนเทิร์นไว้บนนี้ได้เลยนะครับ เก็บของอะไรต่างๆ สะดวกสบายจริงๆนะครับสำหรับรถที่เป็น ห้า ประตูอย่างนี้นะครับสำหรับ Yaris คันนี้มันแบบอเนกประสงค์มากจริงๆ แล้วส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Yaris เนี่ยมันเป็นเอ่อที่เป็นโฉม สิบสี่ ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะแบบช่วงรถมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ยาวกว่าเอ่อห้าประตูตามท้องตลาดทั่วไปก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างกว้างนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ด้านในก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเรื่องขอบประตูอะไรต่างๆกันหน่อยนะครับ ว่ารถของเรามันไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นี่รอยเชื่อมนะครับ อีโคคาร์นะครับ ตัว Top ประหยัดน้ำมันนี่คันนี้เลย รอยเชื่อมอะไรต่างๆเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่คานฝาอ่ะให้ดูฝาตรงนี้นะครับ จิกเข้านะครับ นี่จิกเข้าเห็นรอยจิกไหมเอ่ย แล้วก็มีรอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบเลยอ่ะตรงนี้ก็ปลอดภัยหายห่วงกันได้แน่นอนนะครับ สภาพรถดีมากจริงๆนะครับ โอเค ถัดมาเรามาลองนั่งกันที่ด้านหลังกันหน่อยนะครับ ว่าด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้อ่ะ ฟรึบสำหรับส่วนตัวโน้ตนะครับ โน้ตสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ การนั่งก็คือถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แบบรู้สึกอึดอัดอะไรนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอีโคคาร์โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเพราะว่าเบาะมันแบบอยู่ค่อนข้างเอียงแบบนี้ด้วยนะครับ เวลานั่งมันก็เลยแบบสบายๆ อันนี้คือพับแบบสำหรับนั่งคนเดียว ถ้าจะนั่งสามคนเราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ เดินด้ายสีส้มนั่นเองนะครับ ภายในก็จะตกแต่งเป็นสีดำเป็นหลักเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับสำหรับโซนที่นั่งด้านในนะครับ แล้วก็การนั่งเนี่ยก็คือไม่มีติดอะไรเลย headroom อะไรเหลือข้างหน้านี่โอ้โหเหลือแบบ <laughs> เหลือเลยนะครับอีโคคาร์จริงปะเนี่ยมันแบบโอ้โหค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Toyota Yaris หนึ่ง จุดสอง จี นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับทุกคน ผ่อนอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตลอดอายุสัญญาถึงตรงนี้นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมแคปคลิปนี้แล้วก็แอดไลน์มาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ไลน์ แอด สตาร์คาร์ นะครับ S I S T A R C A R เลยนะครับผมอ่ะมามาดูกันที่ด้านข้างกันต่อเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ คันนี้มันเป็นตัว Top นะครับ ตัว Top มีอะไรอีกนะครับ กุญแจ keyless อ่า นี่นะครับ กุญแจ keyless ก็คือสามารถปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถกดปุ่มตรงนี้ได้ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เก็บใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ สมมุติมือไม่ค่อยว่างว่างมือเดียวอย่างนี้นะครับ รถรถสมมุติตอนนี้รถมันไม่ได้ล็อกอยู่นะครับ เรากดหนึ่งครั้งนี่ ติดติดปุ๊บก็คือรถล็อกนะครับ แล้วถ้ากดอีกทีติดติดอ่า อันนี้ก็คือรถปลดล็อกนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องหยิบกุญแจเลยนะครับอ่ะสำหรับสภาพภายในนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีดำเลยนะครับ คอนโซลหน้าสีดำดำแบบดำจัดๆนะครับ ข้างบนก็สีดำนะครับ ตัดกับภายนอกสีขาวได้แบบสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาไล่ให้ดูกันนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเลขไมล์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ โอเคมาดูกันที่ด้านในเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทก่อนนะครับ วิธีสตาร์ทก็ง่ายๆครับ กุญแจเราถือไว้หรือว่าวางไว้ในใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ติดเลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นๆแน่นอนนะครับ โอเค คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ ก็คือไมล์ประมาณแสนสองรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ลองบวกลบคูณหารกันดูนะครับ ตกมันก็ปีละหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็คือใช้ได้เลยสำหรับเลขไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะครับ ไมล์ถือว่าน้อยมากนะครับ อ่า แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ มาค่อยๆไล่กันดูนะครับ อย่างที่บอกเลยภายในเนี่ยเป็นคอนโซลหน้าสีดำตกแต่งแบบสวยงามมากเลยนะครับ ใครที่ชอบสีดำนี่ก็คือดีเลย มันจะแบบไม่ค่อยสกปรกอะไรนั่นเองนะครับ ข้างบนอะไรคือดำหมดเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ แล้วก็เบาะเหมือนข้างหลังนะครับ ก็คือเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำเดินด้ายสีส้มเหมือนกันเลยนะครับ ถัดมาที่นะครับ พวงมาลัยเลย อ่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านนะครับ แล้วก็จะมีหุ้มหนังมาแล้วนะครับ ด้วยความที่มันเป็นตัว G นั่นเองนะครับ หุ้มหนังมาแบบนี้สวยมากนะครับ พวงมาลัย แล้วก็คันนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม multifunction นะครับ สามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับ เปลี่ยน channel เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรต่างๆเนี่ยครับ ปรับโหมด ก็สามารถกดที่พวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องไปกดที่จอนะครับ เออ ไม่ต้องกดที่ปุ่มเครื่องเสียงตรงนี้ อ่ะ เครื่องเสียงมีอะไรบ้าง ก็คือวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันจะยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ใครอยากเชื่อมต่อบลูทูธได้ก็แนะนำว่าไปติดจอเพิ่มเอาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ เป็นแอร์ระบบออโต้นั่นเองนะครับ แอร์ออโต้ก็คือมันจะมีเป็นวงนะครับ สองวง วงซ้ายเนี่ยจะสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ปรับความแรงพัดลม แล้วก็ปรับทิศทางลมได้นะครับ ออกขาออกข้างบนออกอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับวงซ้ายก็ถือว่าดีไซน์มาได้แบบ สวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็ด้านขวาก็จะมีเป็นเปิดปิดคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็เป็นเอ่อตัวเลือกทิศทางลมอะไรต่างๆแล้วก็ไล่ฝ้าเปิดออโต้แล้วก็กดปิดแอร์นะครับคือดีไซน์มาแบบครบสวยๆเลยนะครับดีไซน์ดีจริงๆมันดูแบบเข้ากันสุดๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมเบาแอร์แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมานะครับหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็คือคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับก็ตัว G มันต้องเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับแล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนั่นเองนะครับ เกียร์แบบขั้นบันไดก็คือเข้าแบบเข้าเกียร์กันแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีหลงแน่นอนนะครับเพราะมันแบบ ดูรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นขั้นบันไดมันก็จะแบบเข้าเกียร์แบบไม่มีหลงแน่นอนนะครับเกียร์ขั้นบันไดใครแบบไม่ค่อยถนัดรถแบบขับเกียร์แบบปรืดเดียวไงครับลูดกลัวเลยแล้วไปเกียร์ถอยเกียร์อะไรนะครับก็เป็นคันนี้ได้เลยเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ สำหรับอื่นๆสภาพภายในก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับสภาพคือสภาพดูดีมากนะครับคันนี้แบบเนี่ยอันนี้ยังไม่แกะเลยครับพลาสติกอะไรต่างๆกระจกอะไรใช้ได้หมดนะครับสภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับรถมือสองแล้วเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับเออคือไม่มีอะไรสภาพดีกว่านี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Yaris G คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง จี เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาได้เป็นรถเก๋ง Eco Car ตัว Top เลยนะครับพร้อมกับชุดแต่งหน้าหลังเมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะครับแล้วก็สภาพสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผ่อนอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์โน้ตนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับหรือแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด สตาร์คาร์ ตามที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากมาดูรถอะไรต่างๆร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับตรงอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับสามแยกวัดบ่อทองหรือจะ search ใน Google ก็ได้นะครับว่า Star Car นะครับกดปักหมุดแล้วก็จิ้มมาหาเราได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ